Patch นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น patch ของ carry จริงๆ 100% นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนในทีมเล่น carry แล้วเล่นเกิดโอกาสแพ้แทบไม่มีนะ เพราะว่า item หลายอย่างค่อนข้างจะอวยให้ carry เป็นตัวแบกของ patch ปัจจุบันนี้ แล้วเนื่องจาก patch เนี้ยที่ทุกคนรู้กัน carry มันเก่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นฮีโร่ที่มันเคยหายไป และเป็นตัว signature ของช่องเราก็คือดาซี่ มันก็เลยมีท่าทีว่าจะกลับมา แต่ก็อย่างที่บอกว่าข้อเสียของดาซี่ก็คือมันเป็น mage ชุดหนึ่ง burst ตุ้มต้องตายไม่ตายเราก็โดนเอง patch นี้มันก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าทุกคนสังเกตจริง ๆ เราจะไม่ค่อยได้เห็นโลมมิ่งที่เป็นแทงเท่าไหร่ นั่นแปลว่าตัว support mage ป่าและ carry ส่วนใหญ่ในหลาย ๆ เกม มันจะเป็นตัวบาง ๆ ทั้งนั้นทำให้ดาซี่ patch นี้ดูน่าเล่นขึ้นเยอะ และนี่คืออีกหนึ่งเกมนะที่ผมจะให้คนดูว่า ถ้าเราจับดาซี่มา jungle ใน patch ล่าสุดปัจจุบัน มันยังพอถูไถเก็บดาวไปได้หรือเปล่า แต่สำหรับผม ผมว่ามันยังไหวนะ เดี๋ยวดูกันครับว่าดาซี่เนี่ยมันจะเฉิดฉายใน patch นี้อย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่า เกมนี้ต้องบอกว่าสูสีอยู่ ชื่ออะไรวะ เคนเคนเออมันเวลาดูมันเล่นแล้วมันดู คือคนฉลาดเล่น มันจะไม่เหมือนกันนะ คนเก่งเล่นกับคนฉลาดเล่นนะ หายไปแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
There are so many.
Dragon and Slayer.
อืม
An ally has been defeated.
น่ากลัว น่ากลัว
Dragon has been defeated.
Nothing but evil.
เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวดิ เดี๋ยวพี่แป๊บนึง โอ้โห กู panic ฆ่าตัวเอง <laughs> แต่ได้ buff ฟ้าอยู่
But also burns you.
โอ้ยมันป่ามันโดน ทำไมมันโดน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตลอดเลยอ่ะเพื่อน เฮ้ย อ้าว กูจับไม่โดน โอ้โห โอ้โห โดนอีกแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันจะกิ้งใส่อีกแล้วครับ โอ้ย
ขอโทษด้วย
กูจะได้ดาวไหมเนี่ยวันนี้ 3 นาทีผมยังไม่ได้เจอหน้า buff แดงเลยว่ะตอนนี้
Miracle.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
And my magic.
แตก ให้โดนเวท โอ้เข้ามาเร็ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Control over the dimensions is complete.
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เจ๋งแจ๋ว
เออ เราต้องมีทีมบ้างครับผม จะปล่อยป่าเล่นคนเดียวไม่ได้ครับ ต้องช่วยกันบ้าง
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
แดงผมก็บินใช่ไหมเนี่ย นี่มันขี้ขโมยจังวะ
Many wonderful worlds out there.
Enemy ultimate.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลากหัวกลมๆ
My control over the dimensions is complete.
โอ้มันพลิกสวยจัดเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหไปใส่แรงไป
Enemy
ศัตรูเวท
อันนี้ป่า
ultimate.
เราแล้ว
ใครเนี่ยไอ้ที่มันเดินมันเดินไม่โอ้โหกูอยู่ไม่ได้แล้วป่ากูแตกตอนแรกไม่ได้แค่บัฟแดงตอนนี้ไม่ได้ทั้งฟ้าทั้งแดงเลยนะตอนนี้หมดแล้วกูไม่เหลือที่อะไรแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
จะกิ้งใส่แล้วโอ้กูอีกแล้ว
Many. My control over the dimensions.
Your tower has been destroyed.
ทำไมมันกิ้งใส่กูจังอ่ะ <laughs> ดีๆทำไมไม่ไปเอาสักคนอื่นบ้างเรา
Feel a surge of power.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทำไมมันท้อจังวะ
Your tower has been destroyed.
แม่ง ท้อจังวะ
It's nothing but evil.
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ฟ้าผมโผล่ขึ้นมาแล้ว แต่ว่า
ฝากดู บัฟฟ้าให้ที
Fire keeps you warm, but also burns you.
เฮ้ยยังอยู่
Ultimate.
อยากได้มากเลยเหรอบัฟกูเนี่ย เอาชีวิตมาทิ้งเลยเหรอ ไหวไหว ชิวเลยชิวเลยเนี่ย กำลังรอจังหวะที่มัน
It's magic.
เดินห่างๆติ๊บก่อน
My control over the dimensions.
จับถูกจังหวะเฮ้ยเนี่ย โอ้โห โอ้โห
Shut down.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกูจะมาเดินคิวเฉย
An ally has been defeated. Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
สวย
ไม่เป็นอย่างที่คิดแล้ววะ
Enemy double kill.
My control over the dimensions.
Bloodbath.
Take your leave from this
โอ้ยมันมาจองบัฟฟ้าผม
An ally has been defeated.
จ้า
It's magic.
Enemy onslaught.
โอ้ยโอ้โหแรงแรงอยู่วิ่งแรงอยู่
ถอยก่อน
ถอยดีกว่า
Fire keeps you warm,
ป้อมในของเราถูกโจมตี
also burns you.
เฮ้ยกูอีกแล้วไอ้เหี้ยทำไมมึงเลี้ยงแต่กูล่ะ คนอื่นสิเดี๋ยวมึงส่วนตัวนั่นแหละกูว่าอันนี้กูว่ามึงส่วนตัวละ
Dominating. An ally has been defeated.
ป้อมในของเรา
กูอยู่บนบ้านมันยัง
ถูกโจมตี
Defeated.
My control over the dimensions
Your tower has been destroyed.
is complete.
ขอโทษด้วยป้อมในของเราถูกโจมตี
Shut down. Enemy bloodbath.
มันเหมือนกูโดนส่วนตัว มันเหมือนมันใช้อารมณ์ ตายซะมึงเอ้ย โอ้โห ฟิกเกอร์
ป้อมในของเราถูกโจมตี
จึ๊บ ยังอยู่ช็อตเมื่อกี้มันปกติคนเขาทำกันเหรอวะ <laughs> ทนนิดนึงน้อง ทนหน่อย ทนหน่อย ฮึบฮึบ ผมว่าเดี๋ยวมันจะต้องเอาไอ้คีปนั่นมาจบบ้านเราแน่เลยวะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
My control over the dimensions
สวยจัด
Legendary.
เฮ้ย โอ้โห นิดเดียว
Your tower has been destroyed. Shut down. Double kill. Double kill.
อ้าว comeback ดิอย่างงี้ อยากเติมเกมจัดไปที่นี่เลย JunebikoShop จะเกมมือถือเกมไหนเขาก็มีหมด ถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะเขาจดทะเบียนบริษัทเชื่อถือได้ปลอดภัย 100% ทักเพจได้เลยที่ JunebikoShop หรือ add Line JunebikoShop มาฝากด้วยนะ อะไรน้อง ผัดกันคนละเลนเอ้ย แบ่งกัน ไอ้มูราดต้องไปซ้ายอ่ะ
I feel a surge of power.
Your team has destroyed a tower.
3คนน่าจะ จบได้ไหมวะ มีคลิปตัวหนึ่ง
The dimension.
ยังไม่พร้อม
แต่น่าจะได้ป้อมอยู่
The wall
Your team has destroyed a tower.
ไม่อยากจะเชื่อ
ขวานี่ขวาก็มาซ้ายก็มี
My control over the dimensions
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยมันอมอีกแล้ว
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
มังอมเข้าไปในปักอีกแล้ว
Your team has destroyed a
ถอย
ตัวมันกิ้งใส่อย่างเดียวเลยตอนนี้
tower.
ยังไม่เกิด
Ultimate.
โจมตีกำลังไป10
My control over the dimensions is
รวมตัว
เฮ้ยเฮ้ยกูว่าแล้วคีป
ของเรากำลังถูกโจมตี
กูว่าแล้วไงเนี่ยดูคลิปเยอะเรียบร้อยนะ ดูคลิปเยอะ <laughs> ดูคลิปเยอะ
โหดเกินระวังดาวโจมตีบ้านศัตรูเลย
ดูคลิปเยอะไง ต้องเอา dark อยู่ดีว่ะมันจบไม่ได้หรอก
Dark Slayer
เฮ้ยบ้าปะเนี่ยมึงตุ๋ยบ้านนี้เหรอ
It's magic.
ของนางสามทาง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เล่นมึงเยอะจริงๆ
ป้อมฝั่งเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
มาแล้ว เฮ้ย
An ally has been defeated.
เสียเพื่อน เสียเพื่อนที่เราเสียหนึ่ง
I feel a surge of power. There are Fire keeps you warm.
ผม แล้วมันอมแล้ว
Team has destroyed a tower.
ชิบหายละ พี่หายละมารับเพื่อนหน่อย
The dimensions help me expand my magic.
โป๊ะ
Legendary!
โป๊ะ
Take your leave from this world.
โป๊ะโอ๊ยไม่ตายโอ้โหไอ้เหี้ย
พุ่มไม้ด้วยระวังพุ่มไม้ด้วย
My control over the dimensions.
ไปแล้วกู โอ้ยน่าจะจับซิปไปว่าเมื่อกี้
รวมตัว
ซิปแม่งยืนเฉยๆกูก็ไม่รู้จะทำอะไรไปตี dark ได้นะอย่างเงี้ย
โจมตี Dark Slayer
ซิปอยู่อ่ะถ้าซิปอยู่ตีไม่ได้ ล็อกขาน้อง สวย
My control over the
โอ้
Legendary!
ถ้ามีซิปอยู่นี่ dark แม่งตีไม่ได้เลย โดนลิงก์มันลิงก์มันลิงก์
ถอย
เดี๋ยว เฮ้ยเหี้ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
พลิกวิกฤตให้เป็นวิกฤตอีกแล้วนะพวกมึงเนี่ย
My control over
ฮะเอาอีกแล้วนะ <laughs> เอาอีกแล้วนะ
Has been defeated.
เอาอีกแล้วนะ
ช่วยด้วย
ต้องจบแล้วล่ะน้องหมดแล้ว
รวมตัว
ตรงนี้ ไว้ใจได้ป่าวะเนี่ย
Fire keeps you warm, but also burns you.
เฮ้ย น่าจะจบอยู่นะ นี่อะไรครับเนี่ย ดูเก่งเก่งเก่งสิยังไม่ได้ดาวสักดาว ไม่เก่งได้ไงไหว เฮ้ยกูจะเล่นยอนได้ไหมเนี่ยทรงเนี่ย และเขากลับมา ไม่เห็นพี่เล่นดาซี่ตั้งนานตัวมันเล่นไม่ได้น้องแพทนี้ มันไม่ไหวมันเจอฮีโร่สมัยนี้มันไม่ไหว